สวัสดีพี่น้องมื้อนี้เขามาสวนครับผมโอ้โห มาเห็นหนอใหม่ขึ้นหนอใหญ่แต่นอมัน จะไปเฮ็ดหยังกินนอเนี่ยเนาะ ปาด ทั้งนี้หน่อไม้ลวกครับ
ปีนั้น
โอ้ดูต้นกล้วยครับพี่น้องหักระเนระนาดเลย
ปีนั้นก็สุด
ลมมันแรง เนี่ยตอนนี้หักอีกแล้ว
เออ
โอ้โห ปลีสุดแล้วนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวมาหาดูปลีก่อนอุ้ยนะ
ว่านะ
เหยียบ
เอาแต่มะม่วงไว้ แล้วไม่ ไม่ไม่ล้มหมดเลย
จัดการปลีก่อนนะครับนี่โอ้โหสุดแล้ว พันปี ลูกก็กำลังจะโต นี่มันกล้วยอะไรครับท่านพี่น้อง เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆโอ้โหน่าจะเป็นกล้วยหักมุกนะครับ แต่ตอนนี้มันหักไปเลยนะครับ นี่คอหักไปเลยนะจ๊ะ โอ้โหดูลูกก่อนครับใหญ่โตมโหฬารเหลือเกิน นี่ครับกล้วยหักมุก พอดีโชคดีว่าหักลงมาถึงจะค้ำอยู่แต่ว่าก็หักนะ เพราะว่าแรงลมตรงนี้มันปะทะ สู้ไม่ไหวครับลมมันแรง ดูดิครับมันโล่ง <laughs> ข้างๆสวนนี่ก็จะเป็น ทุ่งโล่งเลยที่ปลูกข้าวโพดนะครับตอนนี้เก็บข้าวโพดไปหมดเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีการหว่านทานตะวันครับ ไม่ได้ไถเลยนะ เนี่ยทานหรือเออหว่านหรือว่าหยอดเลยครับนี่ หยอดทานตะวันนะครับให้ขึ้น เดี๋ยวจะดูผลงานว่าจะดีขนาดไหนครับติดตามรับชมตอนต่อไปเลยนะครับ ดูหลังบรรยากาศ สวนครับ อ่ะต้นนี้กล้วยก็ยัง สมบูรณ์อยู่นะครับเนี่ย ต้นใหญ่ต้นนี้ค้ำแล้ว ถ้าค้ำมันก็จะดีครับ ต้นจะไม่ล้ม ตอนนี้เราจัดการกล้วยหักมุกที่ล้มก่อนนะครับ โอ้โห กองอยู่กับพื้นเลย ลมดีเหลือเกินครับท่านผู้ชม ต้นมะขามเทศใหญ่มากๆเลย โอ้รู้สึกว่ารังนก หายไปเยอะเลยนะครับ สงสัยจะเจอลมพัดแล้วก็ร่วงนะฮะ เดี๋ยวให้ดู ตรงนี้เห็นไปแล้วหนึ่งรังนะครับนี่ที่ที่ท่านเห็นอยู่ เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้ครับยังเหลืออีก บ้างไหม โอ้มีหลายรังอยู่ครับ นี่ครับนี่ ส่องให้ดูครับโอ้โหเนี่ยเนี่ยนะ เห็นสามรัง โอ้โหลมแรงมากๆเลยนะครับผม ที่บ้านป่าเขว้าตำบลดงดินแดงอำเภอหนองม่วงจังหวัดลพบุรีครับ ดูบรรยากาศรอบๆครับช่วงนี้อึมครึมอีกแล้ว ช่วงที่เราเดินทางมานั้นฝนก็ตกโปรยๆปลายๆครับ ถนนเปียกใช้ได้เลย แต่พอมาถึงเขตเขากระทิงเป็นต้นมาก็ไม่มีฝนแล้วครับ แห้งอย่างที่ท่านเห็นนี่แหละครับ ฝนไม่มี มาดูมะกอกน้ำซะหน่อยโอ้โหใหญ่ไม่ทันกินเลยอย่างเงี้ย เนี่ยเริ่ม มีลูกแล้วครับผม แล้วก็มีดอกน่าจะเป็น เขาเรียกว่ามะกอกน้ำพันธวายนะ มีทั้งปี ต้นเล็กๆครับเพิ่งปลูก แต่จะสู้ต้นไอ้ คะน้าเม็กซิโกไม่ได้นะครับโอ้โหคะน้าเม็กซิโกนี่สวยจริงๆดูนะครับรอยตัด ยิ่งตัดยิ่งขึ้นนะ ดูสิครับ แต่นี้เราจะเอาไปให้น้องๆลิงหลังศาลพระการนะยอดมันเนี่ย เพราะว่าคนกินก็ไม่ไหวครับต้องตัด เพื่อจะให้มันแตกยอดออกมาใหม่อีกครับพวกนี้ เป็นอะไรที่แบบว่า ดีมากๆเดี๋ยวหัวปีเรา ก็จะเริ่มไล่ตัด เป็นต้นๆไปนะครับ เพราะไม่ได้มาหลายวัน ปลีก็เริ่มจะสุด สุดไปนานแล้วล่ะ เดี๋ยวนี้ก็สุดเลยครับ ก็ต้องเก็บแล้วครับผม โอ้ ต้นนี้ไม่ได้ค้ำเลย จะล้มไหมครับนี่ ไม่แน่นะครับ มันเอ็นแล้วนะ ต้องหาอะไรค้ำนิดหนึ่ง โอ้โหมะยงชิดครับท่าน มะยงชิดนี่ปลูกมา สี่ห้าต้นนะครับนี่รอดมาต้นหนึ่ง เพราะว่าปลูกแบบ ปลูกแล้วปลูกเลยนะ มาเก็บปลีกันก่อนครับท่านผู้ชม เดี๋ยวครับ อ้าวเลย เรียบร้อยแล้วครับ ได้มาหนึ่งปลี เดี๋ยวเราจะไปเก็บกล้วยหักมุกกันครับท่านผู้ชม โอ้โหลมครับลมมันแรง ตรงนี้ที่มันโล่ง ต้องทำใจถ้าลมแรงขนาดนี้ เดี๋ยวนะครับ เรามาดูกล้วยหักมุกกัน อ้าวโอ้โหหนักมากเลย ไม่ธรรมดาครับนี่ลูกมันใหญ่ อืม เอาไปทำอะไรนะครับเนี่ย กล้วยหักมุก ผมเคยรอให้มันสุกสุกเหลืองๆแล้วก็เอามากิน ต้องให้มันสุกแบบเหลืองเลยนะมันถึงจะอร่อยมากๆเลย มันจะออกเหมือนมันก็ไม่เหมือนครับบอกไม่ถูก เขาคงเอาไปทำขนมอะไรสักอย่าง เชื่อมเนี่ยคนแก่คนเฒ่าเขาทำ แต่เราก็ เอาไป ไว้กินได้นะครับ มาเห็นอีกต้นหนึ่งนะครับท่านผู้ชมโอ้โหถ้าไม่รีบค้ำก็จะเสียดายนะเนี่ย ล้มแน่ๆเลย ปียังไม่สุดครับ ต้นนี้เป็นใน กล้วยพันธุ์ดีครับเนี่ย ดูลักษณะแล้ว กล้วยดีมากๆเลยไม่สูงมากครับ เดี๋ยวเราต้องรีบค้ำ ให้เห็นบรรยากาศเพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณครับที่รับชมสวัสดีครับ